เย้
ขอบคุณครับ เก่งมากครับลูก
ดังให้กับป๊าป๊าพ่อพ่อและยัยซังค่ะ
เย้
เก่งมากๆเออ
ซังเคยเจอคุณยายหรือยังลูก
เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ถามยัยซังว่ายัยซังเรียกพี่กจิว่าอะไรยัยซังเรียกว่าอุนอา
คุณอาเหรอครับ
เออไม่เชื่อถามเรียกพี่กจิว่าอะไรคะอ๋ออาจี
อาจีอาจี
โชคดีเรียกคุณอาจีถ้าเปลี่ยนคุณอาเป็นอุนนี่คือแย่เลยนะคะไอ้ซังชอบนะคะอ่ะพี่เตพี่นิวค่ะ
ขา
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยดีกว่าค่ะกับ Samsung Vision เอ ไอ ที วี ของเราค่ะ
ครับก็ผมรู้สึกว่าอย่างที่พี่กิฟบอกนะครับ ตอนนี้ทีวีมันก็ไม่ใช่แค่ทีวีอย่างเดียวอีกต่อไป มันปรับตัวไปตามแบบผู้บริโภคเนอะแล้วผมก็ชอบมากที่เราสามารถใช้ทีวีเนี่ยเป็นศูนย์กลางของของของบ้านได้ในการควบคุม
อืม
control ทุกอย่างแล้วก็ให้
ด้วย
เป็นสถานที่ที่เราเขาเรียกว่าเป็น hub ของบ้านจริงเพราะเป็นห้องนั่งเล่นเป็นห้องใหญ่ที่สุดที่ทุกคนจะมารวมตัวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ชอบมากๆครับก็ฝากนะครับ Samsung เอ ไอ ที วี นะครับจะมาเป็นทีวีเหมือนกันไม่ได้ครับ
เออนะคะคุณนิวล่ะคะ
ครับก็นิวฝากไว้ด้วยครับสำหรับการ unbox ที วี ในวันนี้นะครับผมก็มีหลากหลายรุ่นแล้วก็หลากหลายเขาเรียกว่าหลากหลายช่วงนะครับหลากหลาย range ที่แบบแต่ละคนจะชอบแล้วก็ถูกใจแบบไหนเนี่ยสามารถเลือกได้หลายแบบเลยอย่างที่บอกไปมีทั้งจอแบบ Neo คิว แอล อี ดี โอ แอล อี ดี นะครับผมหรือแม้แต่แบบตัวลดลงมา ยู เอช ดี ยู เอช ดี ก็มีหมดเลยครับผมแล้วก็มียาสั่งด้วย แต่นี้ไม่ขายขายไม่ได้
อุ้ย
ขายไม่ขายคุณยายขายแต่ซันเลย
คือเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยมี line up มาคือครบหมดเลยทุกความต้องการใครแบบต้องการแบบไหนนะครับ
ค่ะ
สามารถตอบโจทย์ตัวเองได้เลยคือถามพี่ๆผู้เชี่ยวชาญได้อ่าคือเฮ้ยสมมติมา
ค่ะ อ่า
มาลองดูของจริงก่อนได้ในงาน
เดินมา
ค่ะ
ไง
ก็เฮ้ยอยากได้หน้าจอที่แบบ ยังไม่ได้ใหญ่มากแต่แบบขอความคมชัด แล้วก็ขอแบบไม่ชอบแสงสะท้อนนะคะแบบไหนคือสามารถถามได้เลย
ค่ะ
ก็จะแนะนำได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้นะครับไปดูเลยนะครับดูหนังนะครับโอ้เดี๋ยวเอา Q bar รุ่นนี้ไปด้วยเลยครับอ่าก็คือสามารถแบบตอบโจทย์ได้ทุกคนแน่นอนวันนี้ line up มาครบมากครับ
ค่ะเรียกได้ว่าทุกความต้องการจริงๆนะยายซังละจ้ามีอะไรอยากจะฝากคุณยายคุณแม่คุณอาทั้งหลายไหมโอ้
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
เสียงประมือ
แล้วคุณซัมซุงก็ฝากด้วยนะครับว่าเผื่อซัมซุงทำอ่า watch รุ่นใหม่ที่พอดีข้อมือซัง
อ๋อ
เผื่อซังจะ control เป็นแบบ
ค่ะ
universal gesture ครับ
อืม
ไหนลองหนูลอง universal gesture สิลูกทำอย่างนี้
จีบลูกจีบไป
อ่า
เออเอออ่ะได้
โอ้จีบไม่ได้อีกไหนลองจีบ
จีบยังไงลูกจีบยังไงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะนวัตกรรมในอนาคตอาจจะไม่ใช่ซัมซุงละอาจจะกลายเป็นซัมซังแทนนะคะเพื่อมาตอบโจทย์ให้ลูกนะอ่ะเสียงปรบมือหน่อยให้กับเตนิวและซันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกัน
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะเตนิวเดี๋ยวให้สัมภาษณ์ด้านล่างนะคะแต่ว่ายัยซังนะเดี๋ยวกลับบ้านเลยนะคะยัยซังต้องทำการพักผ่อนนะนะคะเดี๋ยวให้ป๊าป๊ากับพ่อพ่อสัมภาษณ์ด้านล่างนะคะ
ครับลูก
เชิญเลยจ้ะนะคะและสำหรับงานนะคะ Samsung เอ ไอ ที วี Unbox นะคะ and Discover สองพันยี่สิบห้า ของเราในวันนี้